สวัสดีครับผมโปรเผ่าสิงห์นิสสัยสุขครับพบกันเป็นประจำนะครับอยู่ในช่วงแนะนำนะครับองค์ประกอบในการสร้างความเร็วหัวไม้ครับรอสักครู่เดียวครับพบกับญาติผู้ใหญ่ผมก่อนนะครับสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับ
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ต่อไปไม่รู้จบ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ครับองค์ประกอบต่อมานะครับสำคัญมาก นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าท่านหมุนลำตัวเนี่ย ท่านจะต้องมีอะไรรองรับอีกประการหนึ่งนะครับนั่นคือ footwork ครับ footwork นะครับเหมือนเต้นรำถูกไหมฮะ ถ่ายน้ำหนัก ถูกไหมครับ เหมือนกับนักมวยต้องมี footwork นะครับในการเคลื่อนไหวร่างกายเพราะเรามีสองขา ถูกไหมครับเราไม่ได้มีขาเดียวนะครับเรามีสองขาเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวแบบหมุนเนี่ยมันจะต้องมีการถ่ายน้ำหนักสำคัญมากนะครับการถ่ายน้ำหนักเนี่ย ขึ้นถ่ายไปขวาถูกไหมครับเขาเรียกว่า loading สะสมพลังนะครับแล้วเวลาเรากลับก็ต้องถ่ายกลับมาซ้ายครับ พร้อมกับหมุนถูกไหมฮะแล้วก็ unloading ปล่อยออกไปเลยครับ ลักษณะเนี้ย คือการถ่ายน้ำหนัก การเป็นการสร้างโมเมนตัม ถูกไหมครับ ท่านจะเตะบอลท่านจะต่อยมวยท่านต้องมีการถ่ายน้ำหนักนะครับอยู่เฉยๆต่อยอย่างนี้ไม่มีแรงใช่ไหมฮะมันต้องปั้งนะครับเตะบอลก็ต้องมีการถ่ายน้ำหนักไปที่ขาหน้านะครับแล้วก็เตะออกไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะหมุนตัวให้คล่องมีพลัง ท่านจะต้องมีการถ่ายน้ำหนักเป็นตัวรองรับ นะครับถ่ายน้ำหนักก่อนครับแล้วก็หมุนถ้าท่านไม่ถ่ายน้ำหนักก่อนท่านจะหมุนได้ไม่แรงหมุนได้ไม่เต็มเหนียวนะครับเพราะฉะนั้น footwork ท่านต้องคล่องนะครับ backswing ขวา downswing ถ่ายกลับมาซ้ายนี่แหละครับฝึกไว้ครับโดยการสวิงลมเนี่ยเป็นธรรมชาติที่สุดมนุษย์ทำได้อยู่แล้วตามสัญชาตญาณมั่นใจตัวเองทำได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ